พี่จ๋า
ชวนแล้วชวนแล้วพี่บอลในเอ็มชวนแล้ว เข้ามาเลยพี่
โอเค เฮียแม่งโทรหาเลเตอร์ไหมเนี่ย ภารกิจชายแท้ not 5M
ถูก
เดี๋ยวเราเข้า
เป็นรถไอ้นี่เรา
ไม่รู้ครับมันเหมือนกับหนกดีก็เลยเอามาเล่น
ใครเป็นไรอ่ะ
อีใครเข้ามาเยอะเยอะแยะเลย เสียงไอ้โทรศัพท์เข้าไหมเนี่ย
เข้าพี่เข้าแล้วตอนนี้เข้าแล้ว
ไม่ เข้าเบา
<laughs> มันเสียงกำลังใครต่อยมวยพี่
เลย
ๆกดเลยไหมกดเลยไหม ให้เดี๋ยวรอเอ็มกัน
เดี๋ยวกำลังรออยู่ เฮ้ย Arena War
ฮอตบูมฮอตบูม
mission ชายแท้ จะไม่ใช่เป็นการ ตัดหญ้าหรือว่า ฟาร์ม
The excitement is preposterous.
เฮ้ยโห
Arena War, a fantastic battle lined up for you.
แม่งอ ย่างกับเกม Carmageddon อ่ะ
Contestants gearing up for Hot Bomb.
That's right, folks. I'm Al Jerome, joined once again by singer and reality show celebrity Violet Jordan.
นี่แหละ
This is one of my favorite matches, watching people lose their mind before they blow up.
confirm เลย
It's the state of America today. But hey, that's what opioids are for.
พี่ไม่ให้ดูคนอื่นด้วยว่ะ
Speaking of which, we're sponsored
เอ็มเอารถอะไรอ่ะ
บ้าดูเลย
by Pill Farm. If you've just gone doc shopping,
ดูไม่ได้
อ๋อไม่บอก
roll into Pill Farm and get a free gift with every
เฮียพี่บอลเอารถอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอก กดเลยกดเลยกด enter เลย confirm confirm
เดี๋ยวแล้วเนี่ย confirm แล้วเนี่ย confirm แล้วเนี่ย
พี่บอลกดเลยพี่บอล
ใครยังไม่พร้อมใครยังไม่พร้อม ไอเอ็มมันเอารถคันปักเอกแน่เลย
ตอนแรกก็เอาแหละแต่มันดูแบบมันน่าจะช้า
มาดูอืดนะ
หรือเปล่าวะเออมันให้ชนกันหรือแข่งกันวะน่ะ
น่าจะฆ่ากันแบบว่าชนกันไปเลยอะ ทำลายกันไปเลยอะ โฮดิ้ง ยึดจุดหรือเปล่าเอ็ม
เหรอวะ ว่าต้องมีคนเอาคันใหญ่วะ
Seconds away from starting Hot Bomb here on Arena War.
If you got it, give it away before it blows up on you.
อ๋อ Carmageddon เลยนี่หว่า ใช่เหรอชนกันอ่ะ
เฮ้ยใครอะใครอยู่ข้างหน้า
ไม่มีไม่เห็นใครเลย
โอ้โหเฮียรถใครวะ
เฮ้ยมีคนเอามอเตอร์ไซค์มา ใช่ปะ ใครเอามอเตอร์ไซค์มา อ๋อรู้แล้วเล่นไงไอ้ยหนีหนี เหมือนเราต้องเอาระเบิดชนอ่ะเขาเล่นไงวะเอาระเบิดไล่อ่ะชิบหายแล้ว
อ๋อระเบิดไปไล่คนอื่นเหรอ
เออ
แล้วใครเป็นระเบิดอยู่อ่ะ
โอ้ยพี่บอลไง พี่บอล
อยู่หลัง นี่ไง
โอ้
นี่ไง
โอ้ยกูไม่น่าเลยเอารถอะไรมาเนี่ย
เอารถอะไรมา โอ้ย มารถอะไรมา
โคตรช้าเลยเฮียอ้าวเรียบร้อย กูว่าแล้ว
เออนั่นแหละ
ตูมตูม
ไอ้เหี้ยโคตรแกล้งกูเลยอ่ะเกมอ่ะ
ตูม ตูม โอ้ยตูม รถอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงอ่
เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
า
โอ้ยเดี๋ยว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 
ฮะ
นี่
มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมดิพี่
แล้ว
รถหัวคุย
ตูม
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอลพี่บอล
เอารถเฮียอะไรไปกู
พี่บอลเป็นพี่บอลเป็น พี่เป็นอยู่อ่ะพี่
โอเคโอเค
เทอร์เลสคืออะไรวะ
แล้วมันต้องอันนี้อะไรเนี่ย
ก็มาชนผมไง
อ๋อได้ machine gun เหรอ
เฮ้ยพี่บ้าป่ะ มา อืม
อุ้ยเดี๋ยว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  ตูมแล้วนอน
เฮ้ยยิงได้ด้วยเหรอ ไอ้มึงยิงกูเหรอ
<laughs> รออะไรล่ะตายตาย
อ๋อเอ็มมันอยู่ตรงกลางใช่ปะ
ใช่กูอยู่ทุกที่กูอยู่ทุกที่อะตอนเนี้ย
บุ่ม บุ่ม เรียบร้อยบุ่ม
รอดได้รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
บุ่มแล้ว
เรียบร้อ
เรียบร้อย
ย
ไอ้เหี้ยกูที่สามเลยนะแม่งไอ้เหี้ยมันรู้มันรู้เกม
แม่กูไม่รู้นี่กูไม่เคยเล่น แต่กูว่าเอามอไซค์มามันน่าจะมีประโยชน์ไง
แม่งกูนึกว่าเกมวิ่งชนกันนะสัตว์
เออทีแรกกูเข้าใจว่าชนกันจริง ไอ้ยังไม่ออกคันโคตรใหญ่และอย่างช้า
เออดีกูไม่เอาคันใหญ่กูไม่เอาคันใหญ่สุดมา คิว dislike เลยสัตว์
เฮ้ยชอบชอบชอบกดไลค์เลยกดไลค์เลยชอบ
กู dislike เลยเหี้ย
ชอบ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 นี่นี่นี่โหวตโหวตเอาไหนเอาไหน
เอา
อะไรเนี่ย
หมดเลยตัวไหนก็ได้
ไม่มันต้องโหวตทุกคนพี่
อยากได้ตอนนั้นที่ชนเข้าวงกันอะโคตรฮาเลย
อ๋อ
เฮ้ยถ้าโหวตคนละอันมันออกกันเลยนะ
อ้าวเหรอ
ใครไปโหวตอันซ้ายบนนะ
กูเองแหละ
เหี้ย อารีนาบอ ไม่มีเข้า cutscene เลยวะ อ๋อนี่ไงเนี่ยมาต่อมาต่อ
โอ้แข่งอีกแล้ว ไม่ชอบแข่งรถเลย
ไม่ใช่แข่งรถ
แข่งรถเนี่ยตามวิ่งชนด้วยเหรอวะ เนี่ยมัน
น่าชนด้วยทำฆ่ากันได้ด้วยมั้ง
15แลบเนี่ย
A standing room only crowd here at Maze Bank Arena.
Oh, yeah, it
แล้วทำไมมันรถ
ไม่พี่
feels like a
แบบเนี้ย
เลือกรถได้ปะ
fire hazard.
เออนั่นดิ
It is a fire hazard.
ใช่เหรอ เอ็ม
It's Arena War.
ไม่รู้ว่ะ
We turn hazards and carnage into a rating spectacle you can't turn away
เราใส่กัน เหมือนเดิมแล้วกลัวมอไซ ค์แล้วกัน <laughs> กลัวมอ ไซค์แล้วกัน
เฮ้ยไม่เอามอไซค์ไม่เอามอไซ
from. I'm Al Jerome here with the legendary Chuck Cranley.
ค์ โกงเกินไปมอไซค์เนี่ย
You know, Al, when I was a stuntman and a movie star, I slept with a lot of women, but nothing is quite as exciting as this.
เฮ้ย เห็น คันนี้เห็นคันนี้
I'll take your word for it. Tonight, passion, pain, carnage, blood, and speed.
I was at that party.
No, that never happened. All brought to you by the Bravado Bison, a truck that makes you a man even if you're a woman.
ถึงแล้ว ฮัลโหล
เออ
เออ บอกถึงแล้วถึงแล้ว ร้อยโท
เอ็มกดยังเอ็มกดยัง
กดแล้วกดแล้ว
พี่บอลกดยังพี่
กดแล้วนะ
พี่ต้อง confirm ด้วยนะ
เลี้ยวขวาไปยังถนน
confirm รถแล้วกด ready ไงมาแล้ว
confirm แล้วไง อ๋อ
เป็นวงเวียน
วงเวียน
All set to bring this
Arena War Wreck-It One
เอ้ยมัน
เฮ้ยรถทำไมรถเหมือนรถพี่เลยปะ
ลาม
เพราะเลี้ยวตรงนี้มันอาจจะเป็นทางแบบ อันนี้
That's right. It's like Bleeder,
มันก็เสียนักกันแหละ
เฮ้ยรถใครวะเนี่ย
เฮ้ย
แต่มันขอ
พี่ผมใจตรงกันเลย
โอ้โหแข่งกันนะเฮ้ย
กูบอกแล้ว
ทน
ไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นฝ่ายแบบไอ้นี่ตลอดเลยนะ
อุ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยมันมีซ่อมรถได้ด้วยเหรอ ชนชน
There's a lap down. Some more hazards on the racetrack.
แล้วไงแล้วถ้าเราจะซ่อมรถ
ไปไกลเลยนะ
โอ้โหเอ็ม15 รอบเลยเหรอไอ้เหี้ย
เออดิ
อุ้ย
<laughs> เกี่ยว
อ๋อแต่ว่ามันจะมีกับดักมาเรื่อยๆเว้ย
เฮ้ยนี่แค่สะกิดเบาๆนะเนี่ยมันไอ้นี่จังวะ
อุ้ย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 ชอบรถเลย
ผมซ่อมรถไงอ่ะอ๋อ
เฮ้ยมี น่าจะเข้าไปด้านในปะ เปิดสายฟ้ารอ เปิดสายฟ้ารอ
สายฟ้าใครวะ
เปิดไว้หลายๆจุด
แค่นี้ก่อนนะ
เออ
ได้ ใครตามมาเฮ้ยมึงเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยรถพี่บอลน่ะ
พี่อยู่หลังนะเนี่ย
อ๋อเหรอไอเอ็มนี่เหี้ยเนียนเลยนะมึง
อ้าวทำไมพอกูจะถึงแม่งชอบมีปัญหาวะรถกูเนี่ย
เนียนเลยเนียนเลยกูเปิดรอทุกอัน
กูจิ้มเบาๆมึง
แล้วมันลงไปขับด้านล่างได้ด้วยนะ
กูจิ้มเบาๆมึงก็ล่วงแล้วเฟิร์สคันเนี้ย
กูล่วงเอง เฮ้ยเอ็ม
แหม
โหยเฮียแม่งเปิดทุกอันเลยทีนี้ โหกับดักเยอะจัดเฮ้ยเฮียมีอันนี้ด้วยเหรอ
กับดักเยอะมากเลย
ทำไรเอ็ม ทำอะไรกูทำอะไรกูเสร็จแล้วกูเปิดกับดัก
ไม่ได้แดก
เปิดกับดักเฮ้ยเปิดไม่โดนดูเฮ้ยเฮียมันดูดลมกู เฮ้ย ดูดลมกูเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเฟิร์สกูตกใจเลยไอ้สัตว์
อุ้ยเฮีย
โดนระเบิดเลย
เอ้ยเอ็มเอ็ม
<laughs> กูบอกแล้วเจอกูโอ้ยเยี่ยม15ตายเฟิร์ส
อีอย่างนานน่ะ
พี่ว่าพี่
มึง ได้เท่าไหร่แล้วได้
ไม่เอาไปแล้วไปเลย
เต็มกี่รอบแล้วน่ะ
ปื้อระเบิดเลย
มา นี่
เฮียกูชนที่เขาระเบิดเลย เฮ้ยแต่พี่เขาเล่นกับด้านพี่เขา reverse ไอ้เวิร์สพี่เขาจะ reverse พี่เขาจะเหลี่ยม reverse เนี่ยโคตรอันตรายเลย
เออ
ประสานงาเลยอ่ะบึ้มเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยรถมันบิดโคตรง่ายเลยว่ะ
พี่ได้รถไม่พี่ได้รถคันใหม่มารถ
เฮ้ยแล้วรถคันใหม่ได้ด้วยเหรอ
เขาตายเหรอ
เออรถมันบึ้มแล้วไง พี่เลือกรถคันใหม่นะอู้คนแรงกัน <laughs> เบาด้วยเลี้ยวง่าย
พี่เล็กเกินคันพี่อ่ะ
โอ้แบบนี้มันก็ต้องทันแล้ว เฮ้ยรถเฮ้ยรถมันแรงยังมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เหยียบเลย
ไอเนี่ยโอ้รถ
โอ้
เฮ้ยรถเล็กจังวะ
<laughs> เล็กเกิน
โอ้ โห เล็กแบบนี้มันผิวอยู่นะ
นั่นน่ะสิ
เต็มกี่รอบแล้วน่ะ
โอ้ทำไม
ไม่รู้อ่ะ
รถพี่ วิ่งช้ามากเลยวะ
มันบอกแล้วอ๋อเดี๋ยวนะ
อุ้ยเวลาเข้าเส้นชัย โอ้โหเหี้ยรถพี่บอล
โอ้โหทำไมรถพี่เล็กจังวะ
โอ้ย
เต็มกี่รอบแล้วน่ะ
มาโอ้ยอ้าวอ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วทำไมกูเด้งอ่ะ เอากูเด้งมาอยู่ไหนอ่ะเอา
พี่บอลไม่ทำอะไรอ่ะ
นี่
เอาแล้วมันเด้งอ่ะ
ส่วนเลนส่วนเลน
เฮ้ยเอ็มหายแล้วเอ็มหายแล้ว
วางระเบิดเหรอวางยังไง
เอ็มมึงอยู่ไหนอะ
โอ้ยเสียทรงเสียทรง
เป็นหลังพี่อะ
กูอยู่หลังมึง เหมือนพี่บอลเป็นตัวก่อกวนไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ตัวฟรีอะเออเหมือนตัวก่อกวนไปแล้วอะ
เฮ้ยกู13แล้ว
เฮ้ยมึงอยู่ข้างหน้ากูเลยนี่หว่า
อุ้ย อะไรเนี่ย
พี่โดนเด้งวะพี่โดนเด้งวะ
โดนอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ เฮ้ยมีคนระเบิดมีคนระเบิด
พีระเบิด
โอ้เหยียบซากพี่บอล มันรอก่อกวนมันรอก่อกวน
เรียบร้อยแต่หาแล้ว
ไปไหนไปไหนอุ้ย
กูโดนระเบิดไปด้วยแล้ว เฮ้ยชนะ
ไอ้ยังไม่ตายวะ
เฮีย
ไอ้
อ้าวทำอะไรอ่ะ
กูเหลือรอบหนึ่ง
อ๋อ เฮ้ยเราก่อกวนได้วะ
พี่บอลตายเลยเหรอ
โอ้ได้ด้วยนี่ว่า
ก่อกวนก่อกวน
ก่อกวนก่อกวน
ได้อะไรวะ บูได้นี้
RP โอ
เวทีสองพี่บอ้ลระเบิดก่อนคนอื่นเลยอะ
กูก็แกขี่ประสานงากูแต่แกเลื่อนนิดเดียวอ่ะกูแบบบุ้มไอ้ระเบิด
พี่บอลรีบจบ
ประสานงา เอ้ตกใจตกใจ
เราต้องเลือกแมปอื่นที่มันไม่เนี่ย
แต่กูดีไลท์ อ๋อเดี๋ยว1,000 RP นี่มันได้เฮ้ยอะไรเนี่ยบอมบอลอ่ะ
เนี่ยเอ็มเอาไหนเอาไหน
อันไหนอ่ะอ๋อ hot bomb
อันนี้อันเดิม
here
อันนี้
Hot Bomb ที่เราระเบิดอ่ะ
come the monster อ๋อ
เฮ้ยอันนี้เราไม่เคยเล่นเลย tag อะไรเนี่ย tag team เนี่ย
tag team อ่ะสาม
เออ tag team ไง
tag team ก็ได้ พี่แจนน้ำจะเตก
เราก็อยู่คนละทีมเนี่ยเราก็นัวกัน ถ้าเราจะ เล่นแปะระเบิดมันต้องเล่น
Free for all
Hot Bomb
free for all เลย
เฮ้ยมีสองรอบอ่ะทำไมมีสองรอบอ่ะมี10 นาที
แตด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 
เฮ้ยมันเลือกเวลาได้เอากี่นาทีกี่นาที
เอา10 นาทีพอ
10 นาที
มันแจกรถอะไร
อ้าว
crowd here at Maze Bank Arena.
กันเดี๋ยวนี้
อ้าว
ชิบหายแล้ว
A fire hazard.
เอ้ามันต้องเลือกทีมใดทีมหนึ่งอะ
It is a fire hazard.
ดิ
It's arena war.
จะอยู่กับพี่บอลก็ได้จะ อยู่กับไอ้เฟิร์สก็ได้
We turn hazards and carnage into a raving spectacle you can't turn away from.
พี่เป็นอะไรเนี่ยตัวอะไร
พี่จันเป็นอะไร อะ
I'm Al Jerome here with the legendary Jock Cranley.
เออ
You know, Al, when I was a stuntman and a movie star, I slept with a lot of women, but nothing is as quite as
ไม่มีแค่สองทีม ด้วย
Thunderbolt คืออะไรวะ
exciting as this.
I'll take your word for it.
อ๋อชุด
Tonight, passion, pain, carnage, blood, and
แข่งรถ ไหม
ไม่แน่ใจครับ
speed.
I was at that party.
No, that never happened.
ไม่แข่ง รถเอารถใน ไอ้นี่นะ
All brought to you by the Bravado Bison, a truck that makes you a man even if
ไอ้มันไม่ชอบแข่ง
ที่มันแจก
you're a woman.
รถเลยเว้ย
อ๋อ
ไอ้มึงอยู่ฝั่งกูใช่ไหม
รถ
น่าจะใช่มันให้ทำอะไรวะดูก่อน
นั่นเนี่ย ลุมพี่บอลอีกแล้วพี่บอลบอกกูอีกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเผื่อเราก็ให้เราประกบหรือเปล่า
มา
อืม กูเล่นคิดไม่ซื่อเลยแล้วกัน อย่าระบอมก็พอไอ้สัตว์กูขับไม่ไปอีก
ไอ้เอ็มกูว่ามึงคันเดียวกันกับกูแน่เลย
<laughs> เฮ้ยต้องมีเอาคันอื่นด้วยกันไว้เดี๋ยวหากัน
แม้เราอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่กูฟังจากมึงพูดแล้วมึงน่าจะเอาอะไรแบบบักเอกบักเอกอะ
<laughs> กูกลัวมันจะไม่ใช่อย่างที่กูคิดไงกูต้องป้องกันไว้ก่อนอ่ะไอ้เกมแม่งชอบเหลี่ยม เฮ้ย
tag team 3
เดี๋ยว บังคับรถเหรอ
ฮะ มาขับรถอะไรวะ
เนี่ย มันเป็นเรานั่งแท็บเล็ตเนี่ย ใช่วะ
ทำไมกู
ให้ทำอะไรวะเนี่ย
อยู่หลังรถนะ
ให้ทำอะไรอ่ะ ฮะบังคับรถอ้าว เดี๋ยวกูต้องทำอะไรน่ะ
ให้ทำอะไรเนี่ย
อ๋อมึงต้องขวางทางพี่บอลหรือเปล่าเอ็ม
พี่ต้องงง
หรอ
เออมึงต้องจัดการพี่บอลหรือเปล่าไอ้เหี้ยแล้วมึงดูรถกู
แล้วพี่บอลอยู่ไหนอ่ะ
พี่บอลเอามอเตอร์ไซค์มาไอ้เหี้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เออให้ไปทางไหนเนี่ยพี่ขับ
ไม่ มัน
อ๋อมัน
ไม่ตรงทางเลย
ให้หนีเฉยมันให้หนีเฉย
อ๋อ
ไม่ให้ชนกันครับพี่ใช่พี่มาชนกับผมดิ
มาเลยมาเลยมาเลย
พี่มาชนกับผมดิไอ้เอ็มดูรถกู
กูไม่เห็นใครเลยแต่นะอยู่ตรงไหนกันวะ อ๋อเจอละ
ตรงกลางตรงกลาง พี่เอ็มดูรถกูดิ
อุ้ยระเบิดไอ้เหี้ย ใครระเบิด
อะไรเนี่ย ตาย
อ้าวชนะเลยเอาอะไรวะ
พี่
ระเบิดทีเดียว
ไปพี่เหยียบระเบิดมา
เอ้า ไม่ใช่ระเบิดทำไม
โอ้
เอ็มไม่ได้ทำอะไรเลย
เออผมได้เป็นคนคุ้มไหมเนี่ยคุ้มก็เอาอาวุธอ่ะ
อ๋อเอ็มมึงแสดงว่ามึงต้องจัดการพี่บอลแล้วก็ระวังอย่าให้โดนกูด้วยไง
ปีเออ อ๋อ
เพราะเราทีมเดียวกันไง ไอ้เหี้ยแล้วลุม แล้วพี่บอลไม่มีต้องลุ้นให้กูชนอย่างเดียว
ลุมเลย
ไม่งั้นก็เล่นงี้ไงเอ็มมึงก็ฆ่ากูได้
เออยิงหมดอ่ะ
กูกับพี่บอลมีหน้าที่หลบอย่างเดียวใช่
กูเจอใครกูยิงหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูรถกูดิ
หมา
Let's go
มาดิครับมาดิครับ
Control machine gun turret has arrived.
ไหนวะไม่เจอใครเลย
ชน ไม่โดนนะ เว้ย นี่อยู่ไหนอะ พี่แล้วผมมันเลี้ยวยากพี่ต้องมาชนกับผม <laughs> ชนโอ้ยเหี้ยยังเต่าเลย
เอ้ย <laughs> แต่พี่ทำอะไรไม่ได้เลยวะ หันหลังมาดิ อุ้ย
โอ้ เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงเผาไฟเหรอ
กูกำลังทำอะไรบางอย่างเว้ยเฮิร์ต
เอ้ย
อัลลอรถบัส
Gun tower is operational. Who is ready to tag out?
เฮ้ยเอ็มกูเปลี่ยนกับมึงได้ อ๋อไอ้เหี้ยรถใหญ่มันระเบิดยากนี่หว่า
อัลลอรถบัสตูม
ไอ้เอ็มพี่บอลไปเปลี่ยนรถแล้ว
เหรอ
เออ อุ้ยเหี้ยพี่บอลยิงกูไอเอ็ม หายแล้ว
ไหนวะ
บอลก็ยิงกูเละพี่บอลก็ยิงกูเละ
อุ้ยอุ้ย เนี่ย
เอายิงพี่บอลไม่ได้เลยอ่ะ ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยเอ็มเหมือนกูเปลี่ยนกับมึงได้เหมือนกูให้มึงลงมาขับได้
ไอ้กู
เหรอ
เออเดี๋ยวกูขับไปหา พี่บอลแกขับหายไปแล้ว
ทำไงลงมาขับกับมึงไงวะ
ได้ปะ นี่ไง
เออวะ กูกำลังเล่นเป็น missile ลอยอยู่เนี่ย
Switch out in progress.
อ้าว
Tactical switch up. Fresh new fighter entering the arena.
อ้าว แล้วกูไปทางไหนอ่ะ
ออกข้างนอกไง
ออกไงวะ
เฮ้ยมึงเอาคันนี้มาเหรอเลี้ยวขวา
This is great.
ดูรถกู อุ้ยเผาไฟเฮีย เฮ้ย
พี่บอลอยู่ไหนวะ
Oh, this should be fun. Gun tower online.
โอ้รถเฮียอะไรกูเนี่ย
ดีไปเลย
รถอย่างเฮียอะไร ขับยากชิบหายเลย Flamethrower
Someone is about to get
พี่บอลเอาอะไรอ่ะ
down. Anyone feeling a bit beat up can now tag out.
โอ๊ย โอ๊ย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 
เฮ้ยพี่บอลไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยแกอย่างไวเลยอะรถแกอะ
Watch out for homing missiles.
อืมเร็วเชียวนะ ผมยิงพี่ได้พี่ทำอะไรผมยิงพี่ได้
ใครยิงมันเนี่ยใครยิง สองตัว
หายแล้ว อืมยิงเอ็มชน
มันมีไฟด้วยเหรอ
รถโคตรกัง
เฮ้ยเอ็มยิงไฟได้เหรอ
เฮ้ยมันเผาโดนแล้วไม่เหรอเมื่อกี้ เผาเผา เผาเลย
Gun tower now available. You better get there fast.
ไอเอ็มแกลงไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมอไซค์แม่งงอยากยิ่งไหน เฮียแล้วแกบินอยู่ข้างล่างกูเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเผาเลยเหรอเผาเลยเหรอ
เผา เผา เผาเผา
แกไปไหนแล้ววะ
Homing launchers are operational.
อุ้ยทำไมเผาได้เนี่ย
เอ้าอะไรอ่ะเอ้ากูเป็นอะไรอ่ะ <laughs> กูเป็นอะไรระเบิดอ่ะเอ้า
ฮะ
เผาตัวเองตายปะน่ะ
เอามึงตายเหรอ
เอออยู่ดีกูตายเฉยเลยแล้ววะ
อ่า พี่ลงมาเล่นด้วยกันดิ
โอ้เด้ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนวะโดนวะ
Remote control missiles, careful.
เล่นยากชิบหาย
เออ ไอ้เหี้ยแล้วแกเล่นมอไซค์อ่ะ เอาโคตรยากเลย
Looks like the gun tower is fired up.
ไอ้เอ็มเอาปืนยิงเอ็ม
เดี๋ยวหาก่อน
ลุม ไอ้ไม่โดนวะ
Armed and a spectator on the button.
ไอ้เหี้ยระเบิดไปเลยพี่ กูชนเอ็มเอ็มโดนแล้วเอ็ม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เก็บขึ้นไปได้ยังไงวะหน้ากูจะขึ้นยังไงล่ะนะ
<laughs>
โอ้โหอย่างแรง เอ็มมึงเอา flamethrower มาจากไหนเอ็ม
The machine guns are adding some excitement here.
Flamethrower มันมากับรถกู โอ้ยเล่นยาก
Adding to the excitement, the gun tower is online.
เผาเผา
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้มึงจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ยเราโดนพี่บอลสอนมวยแล้ว
<laughs> แล้วเล่นมอไซค์แบบอย่าง
We have a self-guided missile flying
โหด
เออ
here. Watch out! Whoa, my favorite part, the machine gun turrets.
เฮ้ยรถจะระเบิด เผาเผา เผา
เอาไปแล้วไปแล้วนะ
เผาเลยตามเผา
อุ๊ยตายตาย
เรียบร้อย
<laughs> ไอ้เหี้ยเผาจนตายเลย
ตายเฉย
โอ้ย26,000เลยวะ
ไอ้กี่โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย พี่ว่าไปนอนแล้วเนี่ย
สามทุ่ม40
4 ทุ่มแล้วครับ
48
ผมเข้าห้องน้ำก่อนกลับมา กินน้ำเยอะ
กินน้ำ <laughs> กินน้ำเยอะเกินวันนี้
ไปทำนอนแล้ว
ไม่แล้วเหรอพี่
พี่ว่าจะไปนอนแล้วนะ
อ๋อ โอเคโอเคพี่ฟันดีฮะ
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกันพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ได้อยู่
โอเคพี่เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ